หลายคนอาจจะบอกว่าวันนี้อาจารย์มาชุดจีนเลย ก็คงจะบอกว่าซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้มีกินมีใช้ไม่อับจนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเขาเรียกว่าเทศกาลตรุษจีน เพราะฉะนั้นแล้วหลายบ้านก็มีการไหว้เทพเจ้า มีการสักการะขอพรและวันนี้อาจารย์ก็คงจะมาบอกว่าทำอย่างไรการบูชาเทพเจ้า หรือการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นจะดีและตรงตามดวง เอ๊ะทำไมเราไหว้พระพิฆเนศมาเนี่ยตั้งนานแล้วทำไมท่านไม่ช่วยเราเราไม่ได้รับคำอธิษฐานที่สำลิดผลเป็นจริงสักทีหนึ่งในขณะเดียวกันทำไมคนข้างบ้านไหว้5 วันแล้วทำไมเขาขอพรแล้วเขาได้เช่นนั้น วันนี้เราจะมาไขปริศนาปมพิสดารในเรื่องราวเกี่ยวกับองค์เทพเทวะเรื่องนี้กัน ในวาระเดียวกันคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าการดูรายการสนทนาต่อเวรกรรมนั้นจะต้องเตรียมกระดาษกับปากกามาด้วย อาจารย์ไม่ได้บอกใบ้เลขหวยแต่จะบอกเลขมงคลสำหรับคุณผู้ชม และในขณะเดียวกันอาจารย์ไม่ได้บอกใบ้เลขหวยแต่คุณผู้ชมจะได้รับคาถาดีๆ เอาไปท่องเอาไปสวดกัน เอาละนี่ก็คือเรื่องราวในรายการสนทนาต่อเวรกรรม และที่สำคัญที่สุดวันนี้ใครที่เป็น FC แฟนคลับอยู่แล้ว ก็คงจะรู้ว่าจะต้องทำอย่างไร อาจารย์จะบอกว่าวันนี้นะ ถ้ามีใครก็ตามนะ ส่ง SMS เข้ามาในรายการนะลุ้นรับภาพหลวงพ่อพระราชพรหมยานฤาษีลิงดำวัดท่าซุงครูบาอาจารย์ของอาจารย์ด้วย แจกฟรี 5 ท่าน ย้ำอีกครั้งว่าแจกฟรีเพราะฉะนั้นยิ่งส่ง SMS มาก ยิ่งมีสิทธิ์มากนี่นะอาจารย์ตั้งใจทำให้แจกฟรีไม่คิดสตังค์เลยแหละ และในขณะเดียวกันใครก็ตามที่ถ่ายรูปอาจารย์วันนี้ และไปโพสต์ใน Facebook อาจารย์เทพพรหมเทวบุตรผู้โชคดี 5 ท่าน ก็รับภาพหลวงพ่อฤาษีลิงดำไปอีกเช่นกัน นี่ตั้งใจจะทำให้กับคุณผู้ชมนะ หลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนั้นเป็นเจ้าตำรับพระคาถาเงินล้าน เพราะฉะนั้นแล้วใครมีไว้ย่อมมีเงินล้าน ใครที่มีหนี้มีสินลองจุดธูปขอพรพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงก็จะได้เงินล้านสมใจ เพราะฉะนั้นแล้วคงต้องบอกตามตรงว่าวันนี้คุณผู้ชมมีสิทธิ์ลุ้นขอซื้อได้ไหมไม่ขาย เพราะตั้งใจที่จะแจกจริง ๆ เพราะฉะนั้นผู้โชคดีที่ส่ง SMS เข้ามาในรายการวันนี้ ส่ง SMS เข้ามาที่หมายเลขไหนก็ดูที่หน้าจอนะจ๊ะ หมายเลขที่อยู่ที่หน้าจอผู้ที่ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นรับมาก และในขณะเดียวกันใครก็ตามที่ถ่ายรูปอาจารย์ แล้วไปโพสต์ใน Facebook อาจารย์เทพพรหมเทวบุตร ผู้โชคดี 5 ท่านก็รับไปเลย ภาพเงินล้านหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงเห็นไหมวันนี้อาจารย์ต้อนรับคุณผู้ชมด้วยการให้อั่งเปาด้วยการให้ภาพหลวงพ่อฤาษีลิงดำนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วรายการดี เราก็ต้องการกำลังใจจากทุกท่าน เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีคำแนะนำอะไรนอกเหนือจากการดูดวงก็สามารถที่จะโพสต์เข้ามาได้ใน Facebook รวมไปถึงคุณผู้ชมสามารถดูรายการย้อนหลังได้ใน YouTube เพียงค้นหาคำว่าอาจารย์เทพพรหมเทวบุตรหรือ MVTV นะครับ